สวัสดีครับ พอดีตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับ ที่อเมริกาตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ ผมเลิกงานผมก็เดินกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ไปวิ่งในสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ระหว่างทางสวนมีอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับ ดูชุด นี่ พร้อมลุยแล้วครับ ไปเราไปเดินในสวนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาในสวนแล้วนะครับ สวนก็จะเป็นลักษณะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นป่านะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นป่า สองฝั่งเลยเป็นป่าทั้งคู่เลย เราจะตัดลัดไปนะครับ นี่เดินจากป่านะครับ เดินเข้าไป เย้ พอเข้ามาจากในป่าก็จะเป็นยังไงครับ เป็นทางเดิน อันนี้มัน เหมือนกับทางเดินในป่าครับ ให้เราเดินออกกำลังกาย จะมี นะเป็นป่าทั้งสองฝั่งเลย ก็จะมีถังขยะไว้ทุกจุดนะครับ อันนี้ ถ้าเราเอาหมามานะครับ เนี่ยเขาจะมี ถุงพลาสติกนะครับ สำหรับเวลาหมาขี้เนี่ยฮะ เวลาหมาน้องหมาถ่ายเขาก็จะเอาถุงพลาสติกเนี่ยใส่ อึหมาแล้วมาทิ้งขยะ
Well, there's always some
เขาจะเอาหมาน้องหมามาจูง
level of condescension in my mind.
กัน
Well, they get less condescending the bigger the balances are and the older you get.
ดอกไม้ป่าเต็มหมดเลย ก็จะมีทั้งคนวิ่งคนเดิน คนนั่งพักนะครับ ที่เขาจะมีทางให้ขึ้นได้หมดนะครับ
Because I've had what's left over, and it's really good.
มีนั่งพักด้วย เดินมาก็จะมีคนวิ่งตลอดเลยนะครับ ที่นี่เขาจะชอบกีฬากันมากนะครับ หลังเลิกงานก็จะออกกำลังกายกัน ที่นี่จะมีสวนสาธารณะเยอะมาก แต่ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ที่เรามาวันนี้คือสวนแบบ สำหรับวิ่งสำหรับเดินโดยเฉพาะ แล้วก็ได้บรรยากาศของ ความเป็นธรรมชาติของป่าครับ ที่นี่โชคดีอย่างคือ มันไม่มีสัตว์ร้ายอะครับ มันไม่มีงูไม่มีอะไร มันก็เลยเดินแบบสบายใจ นี่น้องหมาดื้อ จะไม่เดิน ตรงนี้ มีทางแวะด้วยนะครับ ตรงนี้มีสระน้ำ เขาก็จะเอาหมาว่ายน้ำเล่นกัน
Very nearsighted.
นี่ครับ
Go get it.
Can I take video?
Pardon?
Can I take picture?
Yes, of course, of course.
Okay. So cute. <laughs>
Bring it.
น้องก็ว่ายน้ำนี่ฮะ
The one stick, and you didn't give me a, a Watch him while I go look for another stick.
หาทางขึ้นนะครับ ขึ้นไหนดีเนี่ย
No. No, that's deep. That's too deep.
นี่ขึ้นได้แล้ว
No. Over here. Eh, eh. Go around. Eh, eh. No, no.
เจ้าของให้ไปอีกรอบ
Come on, this way. Over here.
เลยนะอู้ a lot of fish
Oh, gee.
A lot of fish here.
จ้ะในน้ำเห็นครับปลาเต็มเลย You know what is what name fish?
Fish.
<laughs> No, I think
All right, come on.
I think maybe perch.
Trick.
Perch.
How big about about this or very big?
Yeah.
Are you coming?
Nice. Yeah.
เนี่ยโอ้โหดูปลาเต็มแม่น้ำเลยครับเต็มนี่เลย เป็นสระ ดู ไม่หนีด้วย ขนาดหมาว่ายน้ำมันยังไม่กลัวเลย เต็มไปหมดเลยปลา อุ้ยมันจะกัดมือ มันกัดมือด้วย มันนึกว่าอาหารมัน ดุดุปลาดุ เกือบแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อกี้น้องจะกัดมือเลยครับ ด้วยความที่มันชินมากชินคนมากแต่มือไปแหย่เกือบโดนกัดแล้ว อากาศสวยมากเลย อันนี้ประมาณเกือบทุ่มแล้วนะครับ ดูยังสว่างจ้าอยู่เลย เดินไปต่อครับ นี่ นี่เป็นสระน้ำ สระบัวนะครับนี่เป็นสระบัวเลย ปลาเยอะมากเห็นไหมเมื่อกี้นี้ แล้วก็ เชื่องมากเลย มันจะ มากัดมือเอาอ่ะ ในส่วนนี้ อันนี้นะครับนี่ให้ดูนี่ อันนี้คือ ปุ่มฉุกเฉินนะครับ นะครับ emergency นะครับนะครับเขาจะมีปุ่มให้กด กดแล้วจะมีเสียงพูดด้วย ขอความช่วยเหลือได้นะครับเกิดเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเราสามารถขอความช่วยเหลือได้ มันจะมีทุกจุดเลยนะครับเรื่อยๆเลย ตรงนี้เป็นจุดพักจุดหนึ่งครับ ข้อดีคือนี่ให้ดูนี่ครับ จุดพัก ตรงจุดพักมันก็จะมีน้ำให้กินด้วยนะฮะ
Come in,
นี่ครับ
they're gonna move to the United States.
มีน้ำให้กินด้วยนะครับ
He's been there for twenty years. And
สวยมากเลย ครับด้านหลังที่เราเดินมาครับ จะมีจุดให้น้ำบริการ น้ำนี่สะอาดมากนะครับและน้ำเย็นมาก เย็นชื่นใจเลย เมื่อกี้น้องหมามาต้อนรับด้วย ที่สะดวกมากนะครับจะมีทุกจุดเลย ข้างทางก็ฝั่งก็จะเป็นป่า นะ มีคนวิ่งตลอดทาง เดินออกมา อะไรเนี่ย เป็นทางแยกอีกแล้ว อันนี้ไปทางนี้ อันนี้เดินขึ้นไปในป่าแน่ๆเลย เราขึ้นป่าดีกว่าครับ ดูซิมีอะไรมั่ง อันนี้ทุ่มกว่าแล้วครับ ฝั่งนู้นข้างล่างจะเป็นข้างล่างแล้วนี่เราเดินเหมือนเราเดินขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าได้ยินเสียงหอบก็ อย่าว่านะครับ <laughs> เหนื่อยจริง นี่ อันนี้ก็เป็นลานโล่งๆเลยฮะ อย่างใหญ่เลย อันนี้สำหรับสงสัย เวลาแดดออกนี่เป็นนอนตากแดดกันนะ ผมชอบที่อย่างคือ ไม่ว่าจะไปทางไหนนะครับ ดูดิขนาดขึ้นภูเขานะขึ้นมาวันนี้ ก็ยังมีถังขยะให้เลย และข้างๆก็จะมีบอกนะครับ ว่าตรงนี้ มีอะไร นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะมันคือตัวอะไรอะ มันอยู่ในป่าครับนี่ คอยดูระวังตัวพวกนี้ด้วย เราขึ้นเขานะครับ ขึ้นมาคนเดียวด้วย นี่ อ๋อ แล้วตรงนี้ก็จะมีนกนี่นะครับ นกนี่อยู่แถวนี้ จะเจอหรือเปล่านะ เดินต่อไปครับ โอ้แถวนี้มันเป็นเขาไง มันก็เลยมีสัตว์เยอะ นี่ คนนี้อะไรอ่ะ อ๋อกระรอกครับ ผมมีกระรอกเยอะมากตรงนี้ มืดแล้วเห็นไหมเนี่ยครับ มีนี่ด้วย มีนกเหมือนนกไก่ฟ้าเลย นะ มันอยู่บริเวณนี้ครับ โอ้ย ตรงนี้มีแรคคูนด้วย นี่ครับ มีไปแรคคูนด้วย มีทางเดิน เราเข้าไปหน่อยแล้วกัน โอ้เสียดายมีคนนั่งอยู่ เราก็มาดูว่าวิวอะไรมาก นี่ฮะ มันจะเป็นโอ้ยสวยมากเลย มันเป็นที่สำหรับ นั่งเล่น เดินมาครับ เป็นที่นั่งเล่น อย่างนี้ เป็นสวนโค้ง เนี่ยเป็น สวนโค้ง โอ้ยดูนี่ เราสามารถมองเห็นจากข้างบนนี้ได้เลย นี่เป็นข้างบน นี่มองไปข้างล่างนะครับ ดูลงไป ว้าว ลึกมาก ดูนะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินคนเดินเที่ยวเนี่ยที่เดินอีกทีครับ แล้วก็นั่งดูวิวนะครับ นี่ มีโต๊ะให้นั่ง สวยมาก เดินมาก็จะแย่อีกแล้ว ไปทางนี้หนึ่งทาง ทางนี้หนึ่งทาง นี้หนึ่งทาง โอ้ย ตรงนี้มีนี่ครับนี่ แถวนี้จะมีกวาง กับสกังนะครับนี่ บริเวณนี้ ตรงนี้มีอะไรไปดูตรงนี้ดีกว่า
Guess the tone.
ต่อกัน
Color. My favorite color.
โลเจอทางออกแล้ว โอ้ย อันนี้เป็นลานโล่งเลย อ๋อที่มีจุดนั่งเล่นนะครับนี่ จุดนั่งเล่นอีกจุดหนึ่ง โอ้ย อันนี้ออกมานี่เลยครับ เป็นลานโล่งๆเลย ดูดูน้องหมาวิ่ง ว้าว หายไปเลย โอ้โห น้องหมามีความสุขมากเลยครับ สนามใหญ่มาก มาอีกตัวแล้วนู่น หมาวิ่งเล่น เราออกมาตรงลานนี้แล้วมีความสุขกันจังเลย อ๋อ เขาไปลานให้หมาเล่นครับเนี่ยฮะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับ ดูบรรยากาศสองทุ่มที่นี่ยังสว่างอยู่เลย โอเค งั้นผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่นี่ก่อน ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วครับ